ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียว มานีและมานะเจอร่องรอยเท้าที่ไม่เหมือนใครใกล้บ่อน้ำเก่า เด็กๆ สงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในป่ารอบหมู่บ้าน มานะใจร้อนอยากไปตามหาโดยเร็ว ขณะที่มานีแนะนำให้สอบถามผู้เฒ่าเพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติม เจ้าโตและสีเทาแบ่งหน้าที่เฝ้าระวังและสืบหาสิ่งผิดปกติอย่างระมัดระวัง วันต่อมาเจ้าแก่และเจ้าจ๋อช่วยกันปีนต้นไม้สูงเพื่อส่องดูแสงไฟประหลาด ครั้นเมื่อถึงเวลาค่ำเด็กๆ พบว่าแสงไฟมาจากหิ่งห้อยในสวนกล้วยที่ถูกล่ามากเกินไปทำให้แสงไฟดูสว่างผิดปกติ ท้ายที่สุด พวกเขาใช้ความรู้เรื่องธรรมชาติ และกระบวนการเก็บหิ่งห้อยอย่างถูกวิธี พร้อมให้ชาวบ้านช่วยกันรักษาสมดุลธรรมชาติในชุมชน ชาวบ้านรู้สึกดีใจที่เด็กๆ ห่วงใยและร่วมมือกันแก้ไขปัญหา บ้านเรือนและทุ่งนากลับมาเงียบสงบ ทุกคนพร้อมใจขอบคุณมานี มานะ และแก๊งเพื่อนซี้ที่นำความสุขและความสันติสุขคืนมาในหมู่บ้าน